วันนี้จะยั่ามะม่วงค่ะ แล้วก็ปลากรอบ อันนี้คือเครื่องยั่าน้ำตาล น้ำมะนาวนิดหนึ่ง แล้วก็พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ พริกซอย แล้วก็กะปิค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาวนิดหนึ่ง มะม่วงมันไม่เปรี้ยวมากค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ ใส่กะปิใส่น้ำปลาร้า สีสันน้ำกะปิกับน้ำปลาร้าเข้ากัน ยั่าก็จะอร่อยแบบหนึ่ง ตำก็จะอร่อยแบบหนึ่ง มะม่วง อันนี้เรายั่าใส่ปลากรอบ จะกินกับปลากรอบ สีน้ำกะปิกับปลาร้าค่ะ ดู นัวมาก เปรี้ยว หวาน อร่อย ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวาน ทั้งเผ็ด จะโรยด้วยปลากรอบค่ะ กรอบกรอบค่ะ ปลากรอบเนี่ย กินกับยำ ค่ะ เป็นอันว่าจบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ยั่ามะม่วง ใส่ปลากรอบ ใส่น้ำไม่ปลาร้า แล้วก็กะปิค่ะ น้ำตาลปี๊บ หวาน เปรี้ยว เผ็ดค่ะ 3 รสเลยวันนี้ ยั่ามะม่วง 3 รส อร่อยค่ะ ไปแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ